สวัสดีครับสำหรับองค์กรไหนที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO อยู่แล้ว นี่คือเรื่องด่วนที่ต้องรู้กันตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีกฎข้อบังคับใหม่ที่เปลี่ยนไปแล้วก็ส่งผลกระทบกับองค์กรโดยตรง ที่สำคัญคือมีผลบังคับใช้ทันทีครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือข้อบังคับใหม่ที่ ISO เพิ่งประกาศออกมา ซึ่งต้องบอกว่าสร้างความประหลาดใจให้หลาย ๆ องค์กรเลยล่ะครับ เพราะมันมาแบบกระทันหันมาก ๆ คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้เอง องค์กร ISO กับ IF เขาได้ประกาศแก้ไขมาตรฐานระบบการจัดการ หรือ Management System Standards ทุกฉบับเลยนะ โดยเพิ่มประเด็นเรื่อง climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเข้าไป และที่พีคที่สุดคือ มันมีผลบังคับใช้ทันทีครับ ที่มันน่าสนใจมาก ๆ เลยในครั้งนี้ก็คือ มันไม่เหมือนกับการปรับปรุงครั้งก่อนๆนะครับ ที่ปกติแล้วเขาจะมีช่วงเวลาให้เราได้ปรับตัวกัน แต่ครั้งนี้ไม่มีเลยครับ ไม่มีระยะเวลาเปลี่ยนผ่านใด ๆ ทั้งสิ้น นั่นก็แปลว่า auditor หรือผู้ตรวจประเมินเนี่ยเขาจะเริ่มตรวจเรื่องนี้ในการตรวจครั้งหน้าทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจติดตามรายปี หรือว่าการตรวจเพื่อต่ออายุใบรับรองก็ตาม ทีนี้คำถามสำคัญที่ทุกองค์กรต้องหันมาถามตัวเองเลยก็คือ แล้วองค์กรของเราล่ะ พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วหรือยัง เอ แล้วทำไมอยู่ดีๆ ISO ถึงต้องมาทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ด้วยล่ะ ในส่วนถัดไปเนี่ยเราจะมาดูกันครับว่าทำไมเรื่อง climate change มันถึงไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมไกลตัวอีกต่อไป แต่กลายเป็นความเสี่ยงทางธุรกิจที่สำคัญมากๆ ที่ทุกองค์กรต้องใส่ใจครับ ดูจากกราฟนี่สิครับ ชัดเลยนะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่แค่ในยุคโลกร้อนหรือ global warming กันแล้ว แต่เรากำลังเข้าสู่ยุคโลกเดือดหรือ global boiling กันแล้วครับ อุณหภูมิที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันกระทบโดยตรงทั้งเศรษฐกิจ ทั้งชีวิตความเป็นอยู่ และตอนนี้มันก็ได้กลายเป็นความเสี่ยงต่อความต่อเนื่องทางธุรกิจไปเรียบร้อยแล้วครับ คือตอนนี้มันมีแรงกดดันหลักๆ อยู่ สาม ทางเลยครับ ที่บีบให้ทุกธุรกิจต้องหันมามองเรื่อง climate change อย่างจริงจัง นั่นก็คือ แรงกดดันด้านการค้า นโยบายของแต่ละประเทศ แล้วก็มาตรฐานสากลอย่าง ISO ที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละครับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยนะ ก็ต้องเรื่อง CBAM ของฝั่งสหภาพยุโรป หรือ EU ครับ พูดง่ายๆเลยนะมันคือการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนนั่นแหละครับ ซึ่งทำให้คาร์บอนกลายเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งขึ้นมาทันทีสำหรับใครก็ตามที่อยากจะส่งออกของไปขายที่ EU โอ้โห เรื่องนี้กระทบกันเป็นทอดๆทั้ง supply chain แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าเรื่อง climate change เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันคือประเด็นทางธุรกิจแบบเต็มๆเลย ที่กระทบตรงๆกับทั้งคุณภาพ ต้นทุน แล้วก็ความเสี่ยงขององค์กรครับ โอเคครับ พอเข้าใจภาพรวมแล้ว คราวนี้เรามา zoom in เข้าไปดูรายละเอียดกันดีกว่า ว่าไอ้ข้อกำหนดใหม่ของ ISO ที่ว่าเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง แล้วมันหมายความว่าอะไรกันแน่ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ สอง จุดหลักๆครับ ก็คือใน clause สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง ซึ่งถ้าดูเผินๆ มันอาจจะเหมือนเพิ่มข้อความมานิดเดียวเองนะ แต่บอกเลยว่ามีความสำคัญมากๆเลยครับ เพราะมันเป็นการบังคับให้องค์กรต้องพิจารณาเรื่อง climate change ทั้งในมุมของบริบทองค์กร แล้วก็ในมุมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วย ถ้าจะให้แปลเป็นภาษาบ้านๆเลยนะ clause สี่จุดหนึ่ง เนี่ยเขาถามเราตรงๆเลยว่า เฮ้ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย มันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับองค์กรของเราไหม ส่วน clause สี่จุดสอง ก็จะถามต่อไปอีกว่า แล้วพวกผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราล่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ซัพพลายเออร์ หรือภาครัฐ เขามีความต้องการหรือข้อกำหนดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า แล้วเวลา auditor มาตรวจ เขาจะดูอะไรบ้าง เขาก็จะมาดูหลักฐานนี่แหละครับ ว่าเราได้พิจารณาประเด็นพวกนี้ไว้หรือยัง อย่างเช่น กฎหมายใหม่ ๆ ที่เกี่ยวข้อง ความเสี่ยงทางกายภาพต่างๆ อย่างน้ำท่วมหรือภัยแล้ง และที่สำคัญเลยนะ คือความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไป เช่น ลูกค้าเริ่มอยากได้สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นหรือยัง เอาล่ะ พอรู้แล้วว่าต้องทำอะไร คราวนี้มาถึงคำถามที่สำคัญกว่าคือ แล้วจะทำยังไง มาดูคู่มือการปฏิบัติให้สอดคล้องกับข้อกำหนดใหม่นี้กันเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หลักการมันง่าย ๆ เลย มันเหมือนเป็นตัวจุดชนวน คือสิ่งที่เราวิเคราะห์ไว้ใน clause สี่เมื่อกี้นี้แหละครับ มันจะกลายเป็นข้อมูลตั้งต้น ที่จะถูกส่งต่อไปยังกระบวนการจัดการความเสี่ยงและโอกาสใน clause หกจุดหนึ่ง พูดง่าย ๆ ก็คือ ถ้าเราพิจารณาแล้วว่า climate change เกี่ยวข้องปึ๊ก มันก็จะไปกระตุ้นให้เราต้องวางแผนจัดการความเสี่ยงเรื่องนี้ต่อทันที แต่มีข่าวดีนะครับ คือเราไม่ต้องไปรื้อสร้างระบบอะไรใหม่ทั้งหมดเลยนะ แค่เอาไปรวมหรือ integrate การพิจารณาเรื่อง climate change เนี่ยเข้าไปในระบบบริหารคุณภาพ หรือ คิว เอ็ม เอส ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ผ่านวงจร พี ดี ซี เอ หรือ Plan Do Check Act นั่นเองครับ ทีนี้และจะเอาอะไรไปโชว์ auditor ล่ะว่าเราทำตามแล้ว นี่เลยครับ เขาจะขอดูเอกสารพวกนี้แหละ อย่างเช่น ทะเบียนความเสี่ยง มีการระบุประเด็น climate change เข้าไปหรือยัง รายงานการประชุมทบทวนของฝ่ายบริหาร มีการพูดถึงเรื่องนี้ไหม หรือแม้แต่วัตถุประสงค์และเป้าหมายขององค์กร ได้มีการอัปเดตให้สอดคล้องกับเรื่องนี้แล้วหรือยัง โอเคครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว เรามาสรุปหัวใจสำคัญที่ต้องจำให้แม่นๆ แล้วนำไปใช้กันดีกว่าครับ มี สี่ ข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ หนึ่ง. อันนี้คือข้อบังคับต้องทำชอไม่ใช่ทำก็ได้ สอง. ต้องมองให้รอบด้านเลยนะ ทั้งเรื่องกฎหมาย การตลาดผลกระทบทางกายภาพ สาม. ให้เอามันไปรวมกับระบบเดิมที่มีอยู่แล้วไม่ต้องสร้างใหม่ และ สี่ อันนี้สำคัญมาก ไม่ว่าจะตัดสินใจว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็ตาม ต้องมีเอกสารเป็นหลักฐานยืนยันการตัดสินใจนั้นด้วย และจะเริ่มยังไงดีล่ะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ นี่คือ Action Plan ห้า step ง่ายๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้ทันที เริ่มจาก หนึ่ง. ตั้งทีมขึ้นมาก่อนเลย เอาคนจากหลาย ๆ แผนกมารวมกัน สอง. จัดเวิร์กช็อปคุยกันเลยว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเรามากน้อยแค่ไหน สาม. สรุปผลออกมาเป็นเอกสารให้ชัดเจนเพื่อเป็นหลักฐาน สี่. เอาผลลัพธ์ที่ได้ไปใส่ในทะเบียนความเสี่ยงของเรา และสุดท้ายเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมผู้บริหารเพื่อทบทวนแล้วก็อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆครับ เห็นไหมครับว่าแผนปฏิบัติการเนี่ยมันเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้เลยคำถามสุดท้ายก็คือ แล้วก้าวแรกขององค์กรเราจะเป็นอะไรครับ